น้องคำบอกว่าหลุมสิบสามเป็นพาสี่สั้นนะครับ ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับระยะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพาสี่สั้นดู layout ครับตีข้ามน้ำคือน้ำทุกหลุมเลยนะ น้ำจะทุกหลุมนะครับ สมัยก่อนถึงเรียก Lake City นะครับโอ้โห นี่ครับหลุมสิบสามพาสี่ index แปด สองร้อย แปดสิบห้าครับสองร้อยเจ็ดสิบห้านู่นนะ นู่นนะ สองร้อยแปดสิบห้าก็ออกด้วย อื้อหืออื้อหือ ตีได้มันสะใจ โอ้โหโอ้โอ้โอ้
เกิน กิ๊กเกี่ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
สวยค่ะนาย
หลุมสิบสามเนาะ ครับหลุมสิบสามพาสี่สั้นนะครับสองแปดห้าครับ โอ้แสดงว่ามีคนตกน้ำเยอะเหมือนกันนะ มี drop zone นะเห็นสั้นๆเนี่ย เห็นน้องคำบอกเยอะใช่ไหม
ก็เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะตีตัดหรือว่าตีไง
ตี
ตีสู้เหรอ
ตีสู้ค่ะ
โอ้โห
ก็ตกน้ำบางคนก็ไม่ตก
คือพวก คือผมบอกเลยนะครับพวกที่จะตีตัดตีสู้เนี่ยจะกล้ามเนื้อมันจะเกร็งไปหมด พยายามเข็นดูนะครับ ตัวนี้ผมค่อนข้างโดนดีนะไม่รู้อยู่ไหน นี่ฮะอยู่ตรงหน้านี้เลย มองกลับไปนะครับนี่
หนึ่งร้อยธงกลางค่ะ
หนึ่งร้อยธงกลางนะครับ เอาเหล็กเก้ามาดีกว่า มันอยู่ในลาฟนะครับนี่ฮะ ขอเดินไปดู พัสกรวีรวุฒิกรหน่อยครับ ตีมาซะโอ้โห ตีมาโอ้โหตีจ่อเลยนะ นี่ครับ ตรงนี้ข้ามน้ำมา โอ้โห ดูรัฟมันดึงดิ โอเคโอเคโอเค
ทางยาว
โอ้โหขัดไม้จนเอี่ยมเลยนะฮะ ฮะ ขัดไม้จนต้องให้อยู่ในแฟร์เวย์นะครับเพราะว่ามาอยู่ตรงนี้ก็ อยู่ในรัฟ ขึ้นยากหน่อย หญ้าดึงปึ้งเลยนะ อ่าเหนียว เหนียวเลยนะครับ ต้องเผื่อเหล็กหน่อย ถึงจะใกล้นะครับแต่ว่าลงรับก็ ไม่สามารถทำแต้มได้นะฮะ ก็โอเคครับโอ้โห การดีไซน์ระหว่าง พี่ประวิทย์เลิงโพนะครับกับ บริษัทที่มา redesign ใหม่ก็ ทำให้สนุกขึ้นนะครับ เหลือหกสิบห้าครับ มา pitching แล้วกัน ขอบคุณครับ อ่ะเดินขึ้นกรีนครับเดินขึ้นกรีน หลุมสิบสามมีซุ้มข้างหน้าด้วยครับ ด้านข้างก็จะมี น้ำอีกแล้วครับทางนี้ฮะ เพราะนั้น การบำรุงรักษาที่นี่ไม่ต้องห่วงครับน้ำเพียบ การดูแลดีนะครับที่นี่ มุมทางซ้ายเราจะเห็นภูเขาครับสวยงามครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นกัสซันพาโนรามานะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้ไปพาโนรามาครับติดแฟนรายการไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่ฮะ เอา
ทางปากนอกเจ้าทางลง
ซ้ายฝาขึ้นครับ
สวย
อุ้ย ขอจบขอจบขอจบ
ต่อเลย
ขอจบเลย
จัดนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว เครื่องกำลังติด
เนี่ยนะหย่อยหย่อย
วันสามพัด
สามออนสามพัดครับ เป็นไงล่ะพาสกอร์อีกแล้วหรือเปล่าโอ้โหนิ่มๆไปเลยครับโอ้โห
ลงมุมนี้ลงข้างขวา
อือหือ
คือดิบอกให้มาทางซ้ายลงทางขวา
ฮะ หล่อเลยหล่อเลยเอาออกหกครับผมออกหก ดูกรีนนะครับ บนกรีนแล้วมองกลับไปที่หลุมสิบสามครับ สั้นๆนะครับสั้นๆแต่เจ้าเล่ห์ สั้นๆแต่เจ้าเล่ห์ต้องให้อยู่บนแฟร์เวย์ดีๆครับ สุดยอดนะครับแล้วก็ชวนมาเล่นกอล์ฟที่ สนามกอล์ฟ Gassan Legacy ลำพูนนะครับ อยู่ห่างจากสนามบินนิดเดียวเองยี่สิบไม่เกินสามสิบนาที นะครับ ขอบคุณครับ